สวัสดีครับ พบกับผมอีกนะ I am NAWA นะผม เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาแต่งนะผม แต่งนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนหรือว่า จะดูได้หรือว่าต้องทำใหม่นะครับผม <laughs> ฝาเครื่องหุ้มคาร์บอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยไปกันเลยครับผม ก็ นี่ปลายเอกของเราก็ตัวขัดนะครับผม ต้อง save นะก่อนต้อง save ต้อง save ไปกันเลย อ่าชิ้นส่วนไหนที่มันเป็นส่วนประกอบที่ จะต้อง ปิดหรือเลียดกับชิ้นงานนะครับผมก็พยายามเอาให้ ขอบเดิมอะโผล่ เราแต่งให้ขอบเดิมมันโผล่นะครับผม เพราะเดี๋ยวเราจะประกอบมันเดี๋ยวมันจะมีปัญหา พยายามตรงนี้ก็ได้ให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 ้ขอบมันนี่ขอบ ขอบขอบตัวเนี้ยไอ้ไหมครับมันจะอยู่แบบนี้ไหม เห็นไหมจะอยู่นี่ เราแต่งให้มันเสมอกัน พอตอนมันประกอบปุ๊บมันจะได้ไม่ ไม่มีปัญหา โอเคไปกันต่อเลย โอเคครับผม เดี๋ยวตัดไปดูตอนที่ใกล้จะเสร็จเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ไปกันเลยผม โอเคครับผม สำหรับตอนนี้ก็ อ่าได้แต่งแล้วก็ พอประมาณหนึ่งนะครับผม ก็คือเจาะ รู เจาะหมด เจาะนะครับผม เจาะแต่ง อ่า ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ที่เหลือก็ เดี๋ยวผมจะขัดนะครับผม รูนี้ก็คือรูระบายไอที่ผมเจาะแต่งเป็นสายระบายไอแต่งนะครับผม แล้วก็รูนี้จะเป็นรูระบายไอฝาปิดนะครับผมฝาปิด เขาเรียกอะไรไม่รู้ ไอ แผ่น แผ่นไดอะแฟรมไดอะแฟรมไดอะแฟรม <laughs> แผ่นไดอะแฟรมนะครับผมเออไม่รู้ผมออกชื่อถูกไหมนะ ก็ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ ก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวผมจะขัดนะครับผม ขัดกระดาษทราย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนจะ สวยหรือเปล่าหรือว่าจะ ไม่ผ่าน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไปเลย โอเคครับผมสำหรับขั้นตอนนี้ก็ อ่าจะมาขัดกันนะผม เริ่มต้นที่ กระดาษทรายเบอร์แปดสิบ แต่ตอนนี้ผมได้ลงกระดาษทรายเบอร์แปดสิบไปแล้วนะพอประมาณหนึ่งปรับผิวพื้นผิวแล้วก็ผมตามด้วย กระดาษทรายเบอร์ อ่าสี่ร้อยหกร้อยแปดร้อยเออแล้วแต่นะครับผม ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าเราขัดไปเราก็ดูไปนะครับผมพยายามอย่าให้มันถึงเนื้อผ้านะครับผม พยายามอย่าให้ถึงเนื้อผ้า เราก็ดูชิ้นงานของเราไปนะผมขัดไปแล้วก็ดูไป คาร์บอนที่แพงก็เพราะว่าอ่าความคิดผมส่วนตัวแล้วผมว่า มันยากตอนขัดแล้วก็ตอนลงผ้าให้เสมอ อ่า แล้วก็ มันอาจมันก็จะมี อ่าค่า ชิ้นงานบ้างนะผมอ่า ค่าชิ้นงานบ้าง ตอนเราขัดเบอร์แปดสิบมันก็จะมัวมัวหน่อยนะผมสีมันก็จะมัวมัวแต่พอเราไล่ไล่ไล่กระดาษทรายขึ้นไปนะผม มันก็จะเริ่มใสขึ้นแล้วก็เริ่มเห็นเห็นลายมากขึ้น เดี๋ยวผมจะให้ดู เปรียบเทียบนะครับผม ตอนที่อันนี้คือกระดาษทรายเบอร์แปดสิบมันก็จะมัวๆอย่างนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมแล้วกระดาษทรายเบอร์ ที่อ่อนมามันก็จะเริ่มใสขึ้นเห็นไหมครับนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขัดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปโอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผมไปเลย โอเคครับผมสำหรับอ่าขั้นตอนสุดท้ายผมก็ได้ขัดเบอร์พันนะผมเอาแค่เบอร์พัน ผมเอาแค่เบอร์พัน ก็ได้ขัดไปสักพักหนึ่ง ก็งานก็จะออกมาประมาณนี้ อืม นี่ครับ อืม งานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม อ่าขั้นตอนต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะขัดเก็บอีกหน่อยนึงแล้วก็ อ่า พ่นสี สีบลอนด์เก็บรายละเอียด อ่าแล้วก็ ทำยังไงต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมไปเลย <laughs> โอเคครับผมก็ สำหรับ ด้านขวานะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับ ก็ที่เหลือก็ เก็บรายละเอียดแล้วก็ทำแลกเกอร์นะครับผม นี่ครับ สวยงาม ว้าว โอเคครับผมสำหรับคลิปอ่า ฝา เครื่อง ก็ เรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้เรียบร้อยอย่างเงี้ย ก็ที่เหลือก็ อ่าเก็บรายละเอียดแล้วก็ขัดเคลือบแลกเกอร์นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อ่า อยากจะลองทำนะครับผมหรือว่าทำไม่ถูกหรือว่าอยากจะปรึกษา ผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมแต่ให้คำปรึกษาได้นะครับผม ว่ายังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าเพื่อนๆสนใจหรือว่าถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำคลิปอะไรให้ดูก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ
No attraction and none of this benefit. Cause I've been so So long. Oh, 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 yeah. I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. I've